ผัดสามเหม็นมีใครเคยกินบ้างคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำผัดสามเหม็นกันนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ และส่วนผสมสามเหม็นที่ว่าก็จะมีสะตอ ชะอม และกระเทียมดองค่ะ นิยมผัดกับหมูสับกุ้งและไข่ วันนี้มีเพียงหมูสับไม่มีกุ้งนะคะ นอกจากนี้ยังมีวุ้นเส้น กระเทียมพริกขี้หนูอีกด้วยค่ะ พอเตรียมเสร็จแล้วเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยตามด้วยกระเทียมและพริกขี้หนู พอผัดจนหอมดีแล้วใส่หมูสับลงไปนะคะ หรือจะผัดแยกแบบนี้ก็ได้ค่ะ ผัดสามเหม็นแม้ชื่อจะไม่ไพเราะนัก และไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดเมนูนี้มาเป็นคนแรก การที่นำเอาพืชผักที่มีกลิ่นฉุนได้แรง สะตอ ชะอม และกระเทียมดองมาอยู่ในจานเดียวกัน จนกลายเป็นเมนูสุดสร้างสรรค์ และเป็นที่ติดอกติดใจสำหรับคนที่รักอาหารกลิ่นแรง นับว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพเลยค่ะ เหม็นและดีมีประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นสะตอ ชะอม และกระเทียม ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย ผัดให้หมูสับสุกแล้ว จากนั้นก็รวมคลุกเคล้ากับไข่ได้เลยนะคะ แนะนำให้ใส่ไข่ทีหลังนะคะ ไข่จะได้มีความนุ่ม ไม่สุกจนเกินไป ต่อไปก็ใส่วุ้นเส้นได้เลยค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปและใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ ผัดพอวุ้นเส้นสุกแล้วก็ใส่สะตอลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมดองหรือกระเทียมโทน และสุดท้ายก็ใส่ชะอมนะคะ ใส่ชะอมลงไปผัดให้สลดดีแล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ ชิมรสชาติถูกปากดีแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ผัดสามเหม็นรวมความเหม็นที่มีความอร่อย รับรองว่าใครได้กินต้องติดใจแน่ๆเลยค่ะ อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ